สวัสดีค่ะ มีรถ SUV เครื่องยนต์ดีเซล รถสภาพป้ายแดงไมล์วิ่งน้อยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda CX-5 เครื่องยนต์ สองจุดสอง xdl ดีเซลเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ มี Memory สอง จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ กล้องส่องถอย แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ push start นะคะ มูนรูฟระบบไฟฟ้านะคะ ป้ายแดงออกห้างหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ตอนนี้เราขายแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีใช้เงินออกรถ สามหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ไฮโซมากๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างขนของได้เยอะ นี่ full option เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ท็อปสุดเลยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดี book service ครบ กุญแจสำรองครบ สอง ดอกเลยนะคะ แม็กลายสวยด้วยค่ะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายค่ะ ราคาเบาๆนะคะ คุ้มค่ะ ซื้อรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ Mazda CX-5 เครื่องยนต์ สองจุดสอง xdl เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ